สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่การเปิดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างยิ่งใหญ่ รูปแบบใหม่ Visual Science Fair ค่ะ ภายใต้แนวคิด จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรมอย่างยั่งยืน ศาสตราจารย์พิเศษ ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยภายในงานได้รับเกียรติจาก ดรกนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมชมงาน สำหรับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จัดขึ้น เป็นการจัดแบบ on ground แบบ New Normal เสริมแพลตฟอร์มออนไลน์ เพิ่มทางเลือกการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในยุคโควิด สิบเก้า มีการโชว์ผลงานและศักยภาพทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีที่ทันสมัย ทั้งในและต่างประเทศกว่า สิบเอ็ด ประเทศ จาก เก้าสิบสาม หน่วยงานชั้นนำ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้กล่าวว่า ประเทศไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงให้ความสนพระทัยและทรงนำความรู้และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ ดังเช่น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระราชบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยที่ทรงเป็นแบบอย่างในการนำองค์ความรู้และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการแก้ไขปัญหาความทุกข์ยาก สืบเนื่องมาถึงพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานและพระราชหฤทัยแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรไทย จะเห็นได้ว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นหัวใจสำคัญที่จะนำพาประเทศให้เกิดความเปลี่ยนแปลงและทำให้ไทยหลุดพ้นจากความเหลื่อมล้ำคุณภาพการศึกษาและความขัดแย้ง ซึ่งภารกิจของกระทรวงอวจะเป็นกลไกการขับเคลื่อนประเทศไปสู่อนาคตแบบก้าวกระโดด ดังนั้นเราต้องเตรียมคนของประเทศให้เผชิญกับความผันผวนในโลกยุคใหม่ในทุกด้าน
งานมหกรรมวิทยาศาสตร์ก็เป็นงานของรัฐบาลนะครับไม่ได้เป็นของงานของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเท่านั้น เราได้รับความสนับสนุนจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆมาออกร้านให้เราจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เราจัดมหกรรมแล้วก็เน้นความเพลิดเพลินความบันเทิงเน้นความสุขด้วยเนี่ยเหมาะสมแล้วถูกต้องแล้วกับการทำวิทยาศาสตร์ในประเทศไทยประเทศไทยเราเนี่ยมีพื้นฐานทางวิทยาการวิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยีไม่ใช่น้อยนะครับเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่โบราณแล้วประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ล้าหลังนะครับก็มาจนถึงยุคพวกเราเนี่ยวิทยาศาสตร์มันถึงกลายเป็นอาชีพมันถึงกลายเป็นวิชาชีพมันถึงกลายเป็นงานจริงๆไม่ใช่แค่งานอดิเรก แต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาก็เพื่อจะบอกว่าพวกเรามีพื้นฐานเดิมที่เหมาะที่จะเป็นวิทยาศาสตร์เหมาะที่จะทำศิลปะวิทยาการอยู่ด้วยและบวกกับจิตใจของพวกเราซึ่งชอบ ความเพลิดเพลินความบันเทิงเราทำงานเราก็เล่นเวลาเราเล่นเราก็ทำงานเนี่ยนะก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมาก
ดิฉันขอที่จะชื่นชมผู้จัดงานนะคะที่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจแล้วก็สร้างสิ่งที่จะเป็นมิติแห่งการเรียนรู้ดังนั้นยังมีเวลาอีกหลายวันก็ขอเชิญชวน
สิบวัน
นะคะอีกสิบวันเชิญชวนท่านผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปมาที่นี่เลยค่ะงานนี้ท่านจะได้เห็นว่าวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่จำเป็นวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราแล้วมาค้นพบตัวเองค่ะว่าชีวิตของท่านลูกหลานของท่านมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรมาเติมเต็มประสบการณ์เกี่ยวเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีสนุกตื่นเต้นเร้าใจทุกคนเชิญนะคะขอบคุณค่ะ